ช่องติ่งดารา ยินดีนำเสนอ นิววิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
เอาละทุกคนวันนี้อาจจะมีปัญหากับ TikTok Live เนอะทุกคนงั้นพี่ฮงจะมีอะไรจะบอกเรื่องเกี่ยวกับรถไถนะครับ ตอนนี้ต้องบอกว่าอะไรเดียวคือทุกคนพี่ฮงอ่ะเป็นคนที่อาทิตย์ที่แล้วที่เบลเยียมตอนที่ผมไลฟ์ TikTok กับน้องน้องรถไถน้องน้องฝนก็เรียบร้อยเนาะบอกว่าพี่ฮงก็บอกว่าพี่ฮงอ่ะเป็นคนที่จริงจังมากกับความรัก พี่ฮงไม่อยากเล่นไม่อยากเล่นเหมือนทำคอนเทนต์อะไรต่างๆ อันเนี้ยคืออันนี้ความรักคิดว่าพี่ฮงคิดว่าความรักคือต้องใช้เวลา ไม่ใช่แบบไปอ๋อ10 ล้านวิวแล้วไปเจอแล้วก็ต้องคบกันแล้วก็อันนี้ที่ถ้าพี่ฮง10 ล้าน พี่ฮงไปพี่ฮงมีภารกิจเนาะภารกิจที่ว่าถ้าอจอคลิปที่อจอ่ะถึงหนึ่งจ้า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 กาจ้าโอเคโอ้โอเค อะไรอย่างนี้ แต่ว่าพี่ฮงอยากจะบอกว่าความรักต้องมีเวลาบ้าง อันนี้เราก็คุยกันอยู่ <laughs> แต่ว่าอันนี้คือพี่ฮงจะบอกว่าความรักคิดว่าต้องมีเวลาใช้เวลาใช้เวลาครับผมเขาก็อยู่ที่เบลเยียมเนาะเบลเยียมแล้วก็พี่ฮงก็อยู่ที่กรุงเทพเขาก็มีงาน พี่ฮงก็มีงานเราไม่ใช่แบบอายุมสองมสามอะไรอย่างนี้ แต่ก็เลยต้องพัฒนาต่อไปต้องพัฒนาต่อไปนะครับผมถ้ามีอะไรอัปเดตก็เดี๋ยวพี่ฮงจะบอกให้นะครับผมแต่ว่าขอบคุณที่ติดตามน้องฝนแล้วก็พี่ฮงด้วยนะครับผมขอบคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณมากๆนะครับครับผมงั้นอ่านคอมเมนต์นะครับโอโอเค แต่ว่าน้องฝนอ่ะเขาชอบคุยคุยเล่นไลฟ์กับผู้ชายใช่ไหมพี่ฮงอ่ะ แอบดูแล้ว แอบดูว่าเขาชอบไลฟ์ไลฟ์สดกับผู้ชาย น้องฝน ไม่ใช่เธอคนเดียวที่เธองอนจำไว้นะครับผม <laughs> โอเค คนบอกว่า โอ้เธอจะไหนหึง I will always support you พี่ฮงขอบคุณมากนะครับ พี่ฮงหึงเหรอ แต่ว่าเราแลกไลน์กันแล้วนะครับเราแลกไลน์กันแล้ว แล้วก็ โอ้ โอ้ อันนี้เขียนว่าอะไรอ่ะ โอเค ก็เลยน่าจะถ้ามีโอกาสเขามาที่ไทยอ่ะก็เจอกันที่ไทยก็ได้ แล้วก็ถ้าให้พี่ฮงมีโอกาสที่ไปยุโรปอีกไปเจอกันก็ได้ แต่ว่า <coughs> long distance มันยากเนาะทุกคน อันนี้คิดว่ายังไงนะครับ long distance อยู่ไกลมาก ถ้าสมมุติว่าเขาอยู่ที่เกาหลีหรือว่าญี่ปุ่นอ่ะ ยังเกาหลีก็น่าจะไกลเนาะ ถ้าอยู่ที่จีนหรือว่าอยู่ที่ไต้หวันอะไรเงี้ยอาจจะใกล้ใกล้ใกล้กว่านิดนึง แต่ว่ายุโรปอะต้องบินไป12ชั่วโมง อันนี้ยากเนาะ <coughs> โอ โอเค มีโอกาสพัฒนาใหม่ค่ะ พี่ฮงเป็นเกย์ไหมครับ ไม่ใช่เกย์นะครับ <laughs> แล้วก็ทุกคนห้ามบอก ห้าม แล้วก็พี่ฮงเห็นคอมเมนต์เห็นคอมเมนต์นะครับ เห็นคอมเมนต์ว่า ครับขอบคุณมากนะครับทุกคนวันนี้เป็นวันเกิดพี่ฮงนะครับ วันนี้ พี่ฮงเห็นคอมเมนต์แล้ว มีใครมาบอกว่า พี่ฮง ทำไมไม่คบกับน้องฝน ทำไมไม่คบกับน้องฝน แล้วก็ทำไมพี่ฮงโสดมานานขนาดนั้น พี่ฮงบอกได้ จริง ๆ พี่ฮงเป็นเกย์ใช่ไหม ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่แบบนั้น ถ้าพี่ฮงอ่ะเป็นเกย์พี่ฮงอ่ะ open เรียบร้อยแล้ว ถ้าพี่ฮงเป็นเกย์อ่ะ ก็พี่ฮงอ่ะบอกไปนานแล้ว โสดโสดมาหลายปีโสดมาหลายปี ไม่ใช่เพราะว่าพี่ฮงเป็นเกย์ไม่เคยมีโอกาส อันนี้ก่อนที่เขียนคอมเมนต์ต้องคิดคิดในสมอง อันนี้เปิด สมองแล้วก็คอมเมนต์หน่อยนะคะ แล้วก็บางคนก็เชื่อ บางคนก็เชื่อว่าเขียนว่าเฮ้ยใช่ว่ะ หนูก็เหมือนกันนะคะ ผมก็คิดว่าใช่นะครับ พี่ฮงโสดนานมาก เพราะว่าหรือว่าพี่ฮงเป็นเกย์หรือเปล่าล่ะครับ พี่ฮงบอกแล้ว พี่ฮงไม่ใช่เกย์ <laughs> พี่ฮงอ่ะ พี่ฮงก็มีเพื่อนเกย์เลสเบี้ยนทั้ง LGBTQ+ พี่ฮงก็มี แต่ว่า พี่ฮงไม่ใช่เกย์ ฉันชอบผู้หญิง <laughs> ไม่ใช่ผู้ชาย พี่ฮงก็ชอบดูซีรีส์วายพี่ฮงก็ชอบพีพีบิวกิ้นพี่ฮงก็ชอบวายแต่ว่าฉันไม่ใช่เกย์ พี่ฮงโสดมานานเพราะว่าไม่มีโอกาสพี่ฮงโสดมานานไม่ใช่พี่ฮงเป็นเกย์ เข้าใจไหมครับ แต่ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับเออตลกดีตลกดีขอบคุณมากขอบคุณมากแล้วก็ <coughs> แล้วก็มีเพจปลอมเพจปลอมเพจฟจฟอจอจที่สร้างคนที่พี่ฮงไม่รู้จักกับเขาสร้างแล้วก็ตัวทำตัวเหมือนพี่ฮงแล้วก็เขียนว่าอะไรรู้ไหมครับทุกคนพี่ฮงอ่ะเพิ่งกลับมาจากที่ไทยเมื่อวานนี้ เพิ่งกลับมาจากที่ยุโรปแล้วก็ถึงเมื่อวานนี้เองแล้วก็นอนแบบ12ชั่วโมงอ่ะแล้วก็ตื่นมาแล้วใช่ปะแล้วก็ที่อจปลอมของเพจไม่ใช่อจเพจ Facebook เพจของปลอมอ่ะ ตัวเองเป็นพี่ฮงแล้วก็เขาบอกว่า เดี๋ยวจะมีข่าวดีนะครับ พี่ฮงไม่ได้เขียนพี่ฮงตอนนั้นอยู่บนเครื่องบิน เป็นไร พี่ฮงตัวจริงอยู่นี่ตัวจริงอยู่นี่ ข่าวดีอะไร อะไรประมาณนี้นะครับผมเธอเป็นไรเธอเป็นไรอ่ะเธอเป็นไร ทุกคนอันนี้หน้าแคปหน้าจอแล้วก็ส่งให้เพื่อนที่สื่อสารกันไม่รู้เรื่องนะโอเคหนึ่งสองสามเธอเธอเธอเป็นไร เธอเป็นไร พูดอะไร ปวดสมองยัง ปวดยัง เธอเป็นอะไร โอเคส่งให้เพื่อน โอเค ยังไงก็ขอบคุณทุกอย่างขอบคุณทุกอย่างที่สิ่งที่พี่ฮงกว่าจนกว่าจะดีนะครับผม เธอเป็นไร โอเคขอบคุณมากมากครับ VIP ของพี่ฮงขอบคุณที่โดเนท1 บาท10 บาท10 สตางค์100 บาท1,000 บาทอะไรก็ตามขอบคุณมากมากนะครับผมขอบคุณมากมากนะครับ <coughs> มีม ส้มญี่ปุ่นขอบคุณมากนะครับมันเป็นมีมอ๋ออันที่เป็นใช้เหมือนมีมได้เหรอโอเคงั้นเอามีอะไรอีกไหม มีอะไรอยากให้พี่ฮงพูดอีกไหมครับ โอ้ โอเค Happy Birthday พี่ฮงขอบคุณมากนะครับขอบคุณที่อวยพรวันเกิดนะครับสุขสันต์วันเกิดพี่ฮงนะครับขอบคุณมากนะครับ <coughs> รีวิวรถไถหน่อยค่ะรีวิวรถไถใช่ไหม ตัวจริงผอมมากทุกคนตัวจริงอ่ะ
อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ